ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใกล้ลุงเบรุงกา
ครับ ไกลุงเบลุงก้า ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม
Potato Head Bali
วันนี้นะครับ เดี๋ยวใกล้ลุงจะพาไปดู
ไปดูห้องนะคะ แล้วก็ facility ต่างๆของโรงแรม
service ของโรงแรมเนาะมุมถ่ายรูปต่างๆสระว่ายน้ำอาหารเช้าเดี๋ยวไปดูกันไปเลย
ทุกอย่าง
อ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวมันเริ่มจากตั้งแต่ตอน Check in เลยเนาะ ตอน Check in เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บ ความรู้สึกแรกเลยก็คือ <laughs> ไม่ค่อยเหมือนล็อบบี้เท่าไหร่
มันเป็นแบบ feel homey เหรอ
เออ เออมัน ไม่ค่อย
มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นเก้าอี้แล้วก็คือไม่ได้มีเป็นแบบเคาน์เตอร์ reception เนาะก็ที่นี่จะมี
อืม
deposit ต่อคืนก็คือ1 ล้าน
1 ล้าน 1 ล้าน ริงกิต
เท่ากับกี่บาทคะ
1 ล้านเนี่ยเท่ากับประมาณสัก อืม400 บาท
400 บาท
หึไม่ใช่ขออีกทีเฮ้ย
ไม่น่าใช่
หนึ่งล้านหนึ่ง่ล้าน
ไม่ใช
เกือบเกือบ2,000
อ่ะเกือบเกือบ 2,000ก็ตีไปว่า2,000เลย
เกือบสอง ใช่
เพราะเมื่อกี้มันขึ้นมาว่า1,900
ใช่ เออเราก็อยู่ที่นี่สามคืน
3คืนเขาก็บอกว่าต้อง3 ล้าน
อืมก็ deposit ไป
ก็ตกใจในตัวเลข แต่พอแปลเป็นเงินไทยแล้วก็ไม่ตกใจ <laughs> ค่ะ
<laughs> อ่า โอเค
ก็เขาก็จะให้รูดบัตร deposit เสร็จแล้วเขาก็จะแบบว่า
ใช่
พาเขาก็จะ
อืม
พาเราไปที่ห้องที่เรียกว่า Circle
อืม
Shop มั้ง
Water bottle. You also have one bag.
อืม
This bag, yes. From recycle for you to maybe go shopping. <laughs> Yeah, this one good for gym, and you can top up the water everywhere in all of our restaurants. Yes, but no tap water. Okay. Any questions?
<laughs>
No, let's go to your room.
ก็คือมีกระเป๋าผ้า
มีถุง ถุงผ้า
ที่มีเขียนว่า Potato Head
เลือกสีได้ใช่ไหม
คือครั้งที่แล้วที่ลุงมาเขามีให้เลือกฟ้ากับ
อืม
ดำ
อืม
แต่ว่ารอบนี้ลุงคิดว่าดำหมดเขาเลยให้ฟ้ามาเลยใช่
อ่าก็น่ารักนะก็ใช้งานได้
ใช่จริงๆสีฟ้าน่ารักนะเออ
มีหูเล็กกับหูกับสะพาย
อ่ะหูเล็กกับหูยาวใช่ก็คือว่าต่อห้องก็จะได้กระเป๋าหนึ่งใบใช่
หนึ่งใบ พร้อมกับ
พร้อมกับ พร้อมกับขวดน้ำ
อืม
ขวดน้ำน่ารักมากคือฝาทำมาจากวัสดุรีไซเคิลนะคะ
อืม อืม
นี่ แต่ว่าขวดน้ำเขาจะให้สองอันเพราะว่าแบบสำหรับ
ใช่ ใช่ มีสองคน
ใช่เพราะว่ามีสองคน
เหมือนเขาบอกว่าเราสามารถจะเอาขวดน้ำเนี่ยไปเติมน้ำ
ที่ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้ในโรงแรม
สมมติว่าเราแบบ ไปกิน breakfast แล้วก็แบบขอให้เขาเติมน้ำเปล่า หรือไปจิมก็คือมีที่เติมน้ำให้
อืม อืม
ก็
ก็วัสดุดีนะอืม
ดีนะ แล้วก็มีหูหิ้ว
อืม
ซึ่งรอบนี้ที่เรามาพักอะเราก็คือพักเป็น2
อืม
room type เนาะ
อืม
คือตอนแรกเราจองมาเป็นหนึ่งแบบก่อนก็คือเป็น
อืม เออ standard
น่าจะเรียกว่า Sunrise
อืม
Sunrise Studio ส่วนห้องที่สองเนี่ยก็คือ เป็นห้องที่ชื่อว่า Ocean Front
อืม
Studio ก็คือจะเป็นห้องที่ขนาดใหญ่ขึ้นมา ก็เป็นเตียง king size แล้วก็
อืม
ห้องจะ facing แบบ ทะเล
อ่าอ่าแล้วก็เห็น sunset จากบนห้องเลย
ใช่ เพราะว่าต้องบอกว่าโรงแรมเนี้ยตั้งอยู่บนหาด
<laughs>
Seminyak ซึ่งมันอะ
อืม
แบบ
อยู่ทางทิศตะวันตก
อยู่ทางทิศตะวันตกใช่ของบาหลีก็คือเป็นหาดที่จะเห็น
ของบาหลี
sunset
สวยที่สุดของบาหลี
สวยมาก
ก็คืออยู่ตรงนี้ที่เป็น sunset
ใช่ ใช่
อืม
สำหรับคนที่ชอบ
ใช่
sunset ก็คือต้องมาที่นี่
ใช่
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้องใหม่ที่แบบว่า เป็นห้องที่เป็น room type ที่ใหญ่กว่าแล้วก็เป็น Ocean Front นะคะ ก็จะพามาดูระเบียง ก็ห้องนี้จะมีแบบ balcony 2อัน ก็จะเป็นห้องใหญ่กว่า จะเป็นห้องที่ใหญ่กว่าห้องแรกที่เรา โชว์ไปตอนแรกนะคะ แล้วก็สามารถแบบว่า ออกไป <laughs> ประตูหนักมาก ออกไปนอนเล่นตรงนี้ได้ มองพระอาทิตย์ตก อู้ ซึ่งเราอ่ะ เห็นห้องนี้ว่าโรเซ่เขามาพักแล้วเราก็อยากมาพักเหมือนกัน <laughs> วันนี้แดดดีมากๆนะคะ อู้แล้วถ้าถ่ายเข้าไปในห้อง ก็จะ เห็นนะ ก็จะมีเตียงแล้วก็ อันนี้ก็เป็นที่แต่งหน้า เดี๋ยวจะ insert ฟุตสวยๆ แต่ว่า <laughs> พอดีตอนนี้กำลัง check out เราก็แบบ ลืมถ่าย แล้วก็อันนี้ให้ดู คร่าวๆว่า <laughs> จะมีเห็นเป็นดอกไม้ก็คือสามารถบอกให้โรงแรมเขา แบบจัดการให้เราได้เรียกว่า Magic Hour นะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะสามารถที่จะใช้ Dyson ได้ คือตอนแรกเราก็คิดว่า เออเรากลัวมาอินโดไม่รู้ว่าปลั๊กมันใช้ด้วยกันได้ไหม แต่ก็ใช้ Dyson ได้ปกตินะคะ สามารถนำ Dyson มาได้นะคะสำหรับใครที่สงสัยอ่ะ แล้วก็ห้องนี้จะได้เป็นเตียง king size นะคะ จะไม่เหมือนห้องแรกที่แบบ ห้องแรกจะเป็น queen size ใช่ แล้วเราเหมือนเห็นแบบบางคนเขาเหมือน เอาวันนี้ออกมาเป็นเตียงเสริมได้ด้วย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสามารถนอนได้4คนไหม ต้องเดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่ง
กิจกรรมต่างๆในโรงแรมก็คือ
กิจกรรมเยอะมาก เดี๋ยว insert ให้ดู
เอามาเปิดเลยว่าแบบเอ้ยช่วงไหนก็ถ้ามีก็คือสามารถจองได้
เออใช่ เพราะว่า ใช่ใช่ใช่
มันจะมีทั้งแบบฟรีด้วยแล้วก็มีแบบที่เสียตังค์ด้วยเออก็จะมีบอก
แต่แบบ เสียตังค์ใช่อย่างโยคะก็คือฟรี
ฟรี ใช่
ซึ่งก็รอบที่แล้วมาไม่ได้เล่นโยคะแต่รอบนี้มาเล่นก็คือรู้สึกดีมากแบบ
อืม
บรรยากาศในโรงแรมทุกอย่างมันทำให้เรารู้สึก
อืม
relax
อืม
โชคดีว่ามันเป็นวันที่อากาศดี แล้วก็ระหว่างที่เล่นโยคะไปเราก็จะได้ยินเสียงทะเลด้วย
อืม
เพราะว่ามันอยู่แบบติดกับทะเลเลย
อืม
พอเราโยคะเสร็จเราก็ไปกินข้าวเช้า
ใช่เดี๋ยว section อาหารเช้าเนี่ยก็เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังตรงจุดที่เรากินอาหารเช้าอีก่ทีหนึ่ง
ใช อาหารเช้าคือไฮไลท์เนาะ
เออไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์อาหารเช้าเขาก็ดี
อาหารเช้าก็ include อยู่ในห้อง
include สั่งเท่าไหร่ก็ได้เออ
Infinity
เออ
ก็จะเป็นแบบว่าพวกเราก็ค่อนข้างไม่ค่อยได้กินข้าวเที่ยงเพราะว่าแบบ
เอออิ่ม
อิ่มจากเช้าก็จะเป็นแบบช่วงเที่ยงก็จะเป็น
เออ
snack นิดๆห่น่อยๆใช่แล้วเราก็แล้วเอาจริงๆเราก็กินข้าวในโรงแรมเยอะเนาะรอบนี้จริงๆ
บายๆแล้วก็กินข้าวบ่ายเลย บ่ายๆเย็นๆอืม
plan ว่าจะออกไปกินข้างนอกบ้างแต่ว่าไม่ค่อยเกิดขึ้นเพราะว่า
อืม อืม
ด้วยสภาพอากาศในวันแรกที่แบบ มันฝนจะตกอยู่ตลอดเวลา
แล้วรถติดด้วยกว่าจะออกไปกว่าจะกลับก็เลยแบบว่า
แล้วบาหลีคือรถติดมาก
ขี้เกียจก็เลยอยู่นี่แหละ
ใช่เรารู้สึกว่าเราจ่ายโรงแรมมาแพงเราก็อยากที่จะใช้มันให้คุ้มค่าเราก็เลยกินในโรงแรมซึ่งราคาอาหารในโรงแรมก็คือแบบไม่แพงเลยถ้าเทียบกับ
<laughs> อืม ไม่แพงนะ ราคาดี
เมืองไทยเรารู้สึกว่าราคาอาหาร ในโรงแรมถูกกว่าราคาอาหารในโรงแรมเมืองไทยเนาะ
อืม ก็กินกันสองคนเนาะพันกว่าบาททุกมื้อไม่ถึง2,000ประมาณ 1,300 1,400
ใช่อืมอืมอืม
กินแบบอิ่มเลยนะเออ
ใช่แบบสั่งประมาณสามจานเนาะสาม
เออ พิซซ่าทั้งถาดอะไรเงี้ยเบียร์เบอร์รวมหมด
สามถึงสี่ แล้วก็มีเออเออรวมคือจริงๆอาหารราคาดีมากนะ
อืม
อืม
room service ก็ไม่แพงอย่างไอติมอย่างเงี้ย
ไอติม
สั่งขึ้นห้องไปก็100กว่าบาท
ใช
เอ่อ ก็แบบ50เงี้ยเออคือถูก
เออคือจริงๆอาหารเขาอะไม่แพงเลยเรารู้สึกว่า
เออ
แล้วมันก็อร่อยด้วย
ใช่
พิซซ่าอร่อยเนาะ
ใช่ถ้าเทียบกับราคาห้องพักกับอาหารเนี่ยอาหารนี่ถูกไปเลย
เออใช่
เออ
ใช่ใช่แต่ว่าเอาจริงๆถ้ามาเราทำกิจกรรมกับเขาอะ
อืม ก็คุ้มนะ
เราว่าก็คุ้มเราก็กินข้าวเช้า
เออ
อร่อย
And the person and the one the strawberry is okay for you.
Okay, I'll take the thank you the chocolate one.
Which one? The one the chocolate?
Yeah.
Because we have a little bit of problem with the infusion.
Okay, no, that's fine. Yeah, this is good. Thank you.
โอ้ยนี่ดูกรอบ
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครอะที่จะต้อง ไปทำกิจกรรมตอนเช้าไปทัวร์ตอนเช้าเนี่ยเราก็มาไม่ได้กิน breakfast อะทางโรงแรมเขาก็สามารถให้เราสั่ง breakfast box ให้ ด้วยแบบ สั่งเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็เป็นเมนูตามที่แบบ เหมือนเมนูอาหารเช้าปกติเลยแต่เขาจะใส่ในกล่องแพ็คให้เรียบร้อยแล้วก็แบบบอกเขาว่าให้พร้อมกี่โมงแบบ ตี 4เขาก็ทำให้6 โมงเขาทำให้ คือดีมาก
อืม
แต่ถ้าให้เลือกทุกในเมนูทุกอย่างที่ประทับใจก็คือ จานนี้นะคะ
<laughs>
นาซีโกเร็งหรือบอกเขาแต่ว่าอันเนี้ยทุกคนมัน
เป็น noodle fried noodle
จะไม่อยู่ในเมนูนะ
อืม
อันนี้ไม่อยู่ในเมนูนะคะเป็นเมนูลับต้องบอกเขาว่า นาซีโกเร็ง fried noodle
ไหนชิมสิ
ชิม
ยกมาเลยครับ
ว้า เราก็ชอบกินพร้อมกับอันนี้อ่ะ
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบเพราะว่ามันแบบหวานหวานเค็มเค็ม อืม อืม อร่อยมาก
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด อร่อยเหมือนมีผัด ที่เมืองไทยแต่ว่า อร่อย แล้วเขาทำเส้นแบบ al dente <laughs> เส้นกรุบกรุบ กินกับไข่ดาวคือเลิศมาก คือเหมือนเท่าที่เข้าใจหมี่โกเร็งมันเป็นมาม่าของที่นี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ที่นี่คือทำอร่อยมาก คือมาทุกครั้งต้องกินทุกครั้ง <laughs> เพิ่งมา2 ครั้ง <laughs> แต่ปีหน้าเราจะมาอีกไหม โอเคค่ะ ไปกินก่อนนะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาบอกมาคือเรื่องของ communication ทุกอย่างการจองเนี่ยทำได้ 2 วิธี วิธีแรกก็คือโทรบอกเนาะ กดศูนย์โทรไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
อีกอันหนึ่งก็คือง่ายมากๆคือ WhatsApp
ซึ่งเราชอบ WhatsApp มากกว่า เพราะว่าแบบ
อืม
มันเคลียร์ดีอ่ะ
เราก็พิมพ์ทุกอย่างไปอืม
แล้วก็ พิมพ์แล้วเขาก็ตอบมาเนาะ
ใช่จองทุกอย่างอ่ะ
คือถ้าเกิดว่าใครมาบาหลีก็คือแนะนำว่าให้โหลด WhatsApp
จำเป็นจำเป็นเพราะว่าอย่างคนขับรถต่างๆที่มารับที่สนามบินคนขับรถที่เราจองอะไรเงี้ยกิจกรรมทุกส่วนใหญ่เขาก็คุยกันผ่าน WhatsApp ทั้งหมด
จำเป็นใช่ เออ ใช่ แบบเราจองผ่าน Klook แล้วก็มี Get Your Guide
อืมก็มา WhatsApp หมดเลย
ก็มา WhatsApp หมดเลย ไม่มีใครใช้
อืม
LINE แล้วก็อีเมลก็ไม่ค่อยเนาะส่วนมากเป็น WhatsApp
อืม ไม่ค่อยไม่ค่อยใช่
ใช่ใช่ซึ่งตรงเนี้ย area ที่เรานั่งกันอยู่อ่ะ ก็คือแบบ เป็นคิดว่ามันเรียกว่าโดมซึ่งเราคิดว่ามันเป็นหนึ่งเดียว
เรียกว่าโดม อืม ที่มีแอร์
ที่เดียวที่มีแอร์ ใช่
<laughs> อืม
ก็เลยต้องมานั่ง เล่าตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้เราคืนห้องไปแล้วเนาะ
อืม ใช่ใช่เราเช็คเอาท์ไปแล้ว
แต่ว่าเราอะ ต่อให้เรา check out แล้วเขาก็ให้เราใช้สถานที่แล้วก็ facility ได้ทุกอย่างเลยจนถึงแบบเย็นเพราะเรามีจองสปาไว้ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ถึงต่อให้ไม่จองสปาเราก็ให้ใช้
อืม
ใช่ก็เดี๋ยวตอนบ่ายๆเราจะไปนั่งตรง
อืม
beach ข้างหน้า
บีช เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกทีเดี๋ยวไปเล่าโซนนั้น
เพราะว่าเราจะรอ sunset ใช่ไหม
<laughs> ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนที่เป็นแบบ art ของที่นี่นะคะ คือหนึ่งเหตุผลที่ลุงชอบโรงแรมนี้มากๆเนี่ยเพราะว่า เขาแบบ very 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 art
อืม
คือ ทุกอย่างมีเรื่องราวหมดเลย คือจริงๆ เมื่อก่อนตรงนี้มันมี something นะแต่ว่าลุงคิดว่ามัน closed for renovation
อืม
ที่เป็น signature ของที่นี่เลยก็คือเป็นกำแพงประตูขึ้นมองขึ้นไปกำแพงประตู
อืม
กำแพงประตูใช่มันว้าวซ่ามากทุกคน คือเราคิดว่ามันแบบทำมาจากแบบ หน้าต่างเก่าๆมารวมกันอะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นทางไป beach club นะ แต่ว่าอันนี้อยู่ในโซนโรงแรม อันนี้เป็นรองเท้าแตะ ที่แบบว่า เก็บมาจากทะเล แล้วก็มีคนถามว่า เอ้ยรองเท้าแตะที่เขาเก็บมาจากทะเลอ่ะ เขาไม่มีสีอื่นเลยเหรอ คือเขามีสีแค่นี้เหรอ <laughs> สีเหลืองไม่มีเหรอ เราก็คิดว่าเขาน่าจะ เลือกเฉพาะสีให้มันเป็นศิลปะนะคะ แบบว่าไม่ได้ใส่สเปะสปะแต่เขาก็แบบไล่สีตั้งแต่แบบเขียวมาชมพู เดินเข้ามาได้ค่ะ มันสวยทุกมุมแล้วก็มุมถ่ายรูปอะคือเยอะมากๆ แบบ ใครเป็นสายคอนเทนต์อะ คือต้องมาที่นี่เลย อันนี้คือมุมที่ลุงมาเล่นโยคะนะคะ ที่เรียกว่า Sweet Potato Kids ทุกมุมในโรงแรมคือมัน art มากอะ แบบ มีธงธงอันนี้คือ art มาก คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ มันแบบจับคู่สีสวยอะไรอย่างเงี้ย ในฐานะของดีไซเนอร์นะคะ เราก็รู้สึกว่า มาโรงแรมนี้ก็จะได้รับแรงบันดาลใจ กลับไปทำงาน <laughs> มาพักผ่อนแบบคุ้มค่า ได้ทั้งงานได้ทั้งพักผ่อน
โอเคครับสำหรับคลิปรีวิวโรงแรม Potato Head Bali ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้
ใช่
เรามาปิดคลิปกันตรงสระเลย
ก็ คือใช่ ตอนนี้เป็นเวลาเรากำลังรอดู
<laughs>
sunset นะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมงกว่าใช่
4 โมงครึ่ง
ก็ถ้าใครอยากมา Potato Head ก็คือแนะนำมาก ๆ แล้วถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตอบ
ใช่
คือจริง ๆ ข้อมูลมันเยอะมาก แต่แบบอาจจะพูดไม่หมดในคลิปนี้เนาะ
ใช่ราคาก็อาจจะแรงนิดนึงแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราหมักจะมา
อืม
experience สักหนึ่งครั้งอะก็คิดว่า จ่ายไหวนะ น่าจะได้อยู่
ใช่แล้วว่าจริงๆ ถ้ามาก็คือไม่ต้องออกไปทำ activity ข้างนอกให้แบบอยู่ในโรงแรมแล้วก็ใช้ให้คุ้มเนาะเออ
ใช่ แนะนำก็คือใช้ Facility โรงแรมให้ดีให้คุ้ม
ใช่แล้วคือแบบพนักงานคืออยากชื่นชมพนักงานคือพนักงานใจดีมากแล้วก็น่ารักทุกคน
ใช่ พยายามช่วยเหลือ
พยายามช่วยเหลือทุกอย่างแล้วเขาก็แบบใจดีอ่ะเออเขา
ของเราก็คือ ของหายเอ่ยอะไรเอ่ยเขาก็ตามหาให้
ใช่
เออ
แล้วก็จริงๆมาที่นี่ทุกครั้งก็คือ happy ตลอดไม่เคยมีความรู้สึกไม่ดีเลยคือแบบ10เต็ม10เนาะที่รักเนาะ
ใช่ ทุกครั้งรอบหน้าก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาอีก
พามาด้วยนะคะ
<laughs> ได้เลย
<laughs> ก็ยังไงฝากติดตาม Vlog บาหลีต่อๆไปของเรานะคะ
ใช่
แล้วก็ฝากกดไลค์กด
Subscribe
Subscribe
ช่อง Glairung Berunga
กดทุกปุ่มเลยได้ไหมคะ
แล้วเจอกันอีกคลิปหน้าครับวันนี้บ๊ายบายลาไปก่อน
บ๊ายบา ย